จริงๆเลย ไม่รู้ว่าจะชมข้าวโพดหรือชมคนพูดดี นะปลาร้านี่ที่ไหนครับ อ่ะพูดไม่ได้ไม่เป็นไร <laughs> ซุ้มนี้นี่ระหว่างคนทำกับ การตำข้าวโพดอันไหนอร่อยกว่ากันครับ
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้แม่แม่จัดมาให้พระเอกโดยตรงถ้างั้นพระเอกไปตำข้าวโพดโชว์เลยไป
เออ อ่า
อ่าไปเลยเร็วๆ
ทำ
ถ้าเรื่องตำนี่ก็ไม่เข้าใครออกใครครับได้
อ่าก็ลองต้องลองดูไงก็ลองดูเลย
มาลองดูลองดูค่ะ
อะไรก็มันก็อร่อยหมดแหละถ้าใส่ผงชูรส
มามา
เดเด้ช่วยดูด้วยนะเผื่อพระเอกตำไม่ถูก ตำให้ถูกครกนะ
เอออาจจะมีตำพาดมาหาเดเด้
ไม่ไม่
เบนเบนเบนถือไม้หน่อย
ก็ได้
อ่ะไหนเมื่อกี้ใครบอกว่าตำเก่งมากระซิบบอกหน่อย
เบนเบนอยู่ไหนอะ
นั่นเลย
มาเดี๋ยวผมตำให้
แม่หมวยแม่หมวยอยู่ไหนแม่หมวย
ปาก
แพรวพราว
เอาโอเคแม่หมวยคุมพระเอก
คุมคุมเชิงนะคุมเชิง
คุมเชิงสิ
ดูเชิง
ต้องให้แพรวพราวมาเป็นคนปาดข้าวโพดไหม
อ่า
อ่าเดี๋ยวนะเห็นแม่แม่อยากถ่ายรูปเดี๋ยวหนูจะมีช่วงให้ถ่ายรูปเป็นรายบุคคลนะคะ
ค่ะ
แม่มาจากสารคามเสียงมือให้แม่หน่อยค่ะ
แม่มาจากสาร
แล้วก็แม่มาจากสกลนครด้วย
โอ๊ย ไม่กับว่าดักซีนี่เข่าโคกอยู่
ไม่หรอกสัญญาณไงคุณนี่ลุย
อุ๊ย ถ้าตามไม่ต้องทำหน้าฟินค่ะ
อ๋อมันชินฮะไม่ได้ฟินฮะ
ใช่อะไรนะ
หยอกหยอก
ไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวพิธีกรจะเสร็จก่อน
ว้าย เดเด้ช่วยดูด้วยนะ
ตอนนี้เดเด้กำลังเดินคุมเชิงอยู่ที่สนาม
เดี๋ยวนี้
เดเด้เดินไปเดินมาตอนนี้ จะคุมเชิงไม่ไหว
อ่ะขอหนึ่งผลงานเพลงจากเดเด้
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ลองเพลงอย่างวะ
ใส่ลายแซบลายเด้อผงนวดนั่น
แสบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบเขาถึงสวง
ไหวไหมคะ
แสบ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  เรามีกองเชียร์ด้วย
พระเอกไหวไหมคะ
รับปากไปแล้วก็ต้องทำครับผม
มาแล้ว โอ้ยเอ็มโตน่ารักมากเลยวันนี้แต่งตัวเรียน
อ้าว
แม่หมวยอย่ามือสั่นค่ะ
แบบไฮยีน่า
ลืมเครื่องปรุงซะแล้ว
อย่าลืมใส่น้ำปลาแดกนะ
ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มางานมั่นผมกับน้องแนนนะฮะ
โอ้
หยอกหยอก
อ่ะพี่แนนมานี่สิ
ทำเลยค่ะ
มาพูดสัก
ขอบคุณ
ครกนี้เดี๋ยวจะให้แพรวพราวเป็นคนชิมนะคะ
คำหน่อย
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่แนนฝากความถึงพี่เบนซ์หน่อย
ฝันไปหรือเปล่าคะ
เออ
อะอะไรนะจ๊ะ
ฝันไปหรือเปล่าคะ
ยังดีพี่ยังได้ฝัน
แต่มันก็มันก็เลวอยู่นะอีเวนต์ข่มขืนเขาในปั่นด้วยอีเลวมากอีเลว
พี่เบนซ์สุพรรณ
เออเบนซ์สุพรรณ
เออเบนซ์โลตัสเลยเนี่ย
กลับไปถามเมียเธอดูสิ
ใส่หยังใส่หยังใส่หยังเพิ่ม
เออ
ใส่อะไรเพิ่มหรือว่าอร่อยแล้วคะ
ตกลงคนไม่สนใจพระเอกนางเอกแล้วสนใจกูซะแล้ว
เอาก็หัว ก็หัว
อร่อยที่สุด
อ่า
แซ่บหลาย
แมนบอนอ
มะนาวหมดสวนหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ยุย เจ้ากับฟังแน่เขา
มันต้องใส่น้ำตาล
ไม่ยุยเจ้ากับฟัง
ใส่น้ำตาล
ผงชูรสสัก
แน่เขา
หรือยัง
ช้อน
โอ๊ยทำไมทำได้แบบนั้น
ไม่ยุยเจ้ากับฟังแน่เขาลองเพลงจีบกันอยู่
ถือว่าคำเดียวเลยนะขอโอกาสครับ
เอาไปอีกรอบหนึ่งอาจารย์อาจารย์เบสมาหนึ่งสองสามแล้วแต่เขาจะพูด
กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน
น้องแนนน้องแนน
ดูให้แน่นอน
เออ
ว่าหล่อนจะยินดีไหม
น้องแนน
พี่พี่ถามแล้วเมียพี่ไม่ว่า
น้องแนน
จ๋า
สรุปแล้วพี่เบนมีเมียแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
ไม่เอาไม่
ตกลงนี่งานแต่งผมจริงๆใช่ไหม
พี่เบน พี่เบนยังไม่มีค่ะแต่แพรวพราวกำลังจะมีค่ะ
ยังยังยัง
เบนก็ฝากเพลงหาเหมือนกันพี่เบนฝากเพลงหา
บอ
แม่โสดลูกแม่โสด
เหมือนกัน
กำลังจะมีส้มตำกิน แม่ก็คิดรีรี
คิดลืม
พอซี่
จ๋า
พี่เบนฝากเพลงหาน้องแนนเหมือนกันเอาซิ
ฝากเพลงอะไรพี่พูดมาเลย
ว่า
เมียมีเมียพี่ต้องมา
เอาฝากไปอีกครั้งหนึ่งพี่แนนโอ้เต็มปากยืนนะขนมจีบก็ได้นักอีกได้
ขอโทษด้วยฮะร้องไม่จบนะฮะขนมจีบติดคอ
น้องแนน ไม่ต้องกลัวซุ้มตัวเองจะไม่หมดนะลูกใจเย็นๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปากสีซิมไหม
เออ
ก่อนชิมนะไลฟ์สดยังไงก็ออกอาการแบบทำหน้าแบบยิ้มปริมปริมไว้
เออ เออเอออ่ะ
ไม่ดี
อร่อยมากเลย
ยังไม่ได้ทานจ้ะ
เออเจ้าหน้าที่อยู่ไหนฮะเตรียมรถห้องน้ำมาเลยครับ
เออนี่คืออะไรแพรวๆ
ไม่
แหก
เอาดีๆ
เอาเอาแบบตรงๆอ่ะตรงๆจริงมั้ยน่ะว้าวทำครั้งแรกด้วย
เออ เออ
มาพี่เด้พี่เด้
อ่ะขยับออกค่ะ
ไหน
โอ้
มา
ขยับออก
เดี๋ยวนะแล้ว เลือกคนชิมปากก็ตรงๆด้วย
ตัวจริงเขาจะชิมขอช้อนหน่อยค่ะ
อ่ะ
เราไม่กิน
อ่า นี่ เอาแบบอ้อมๆไม่ต้องตรงมากนะ จริงไหมเนี่ย เอาดีๆ
สำเร็จนะคะ แม่แม่รวมถ่ายรูปค่ะแม่แม่รวมกันถ่ายรูปค่ะ
มามาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป แพรวพราวถ่ายรูปถ่ายรูปโอเค รวมถ่ายรูปให้ค่ะ เพราะว่าจะได้ซูมต่อไป เสร็จแล้วนะคะหลังจากนี้เราจะมีโชว์จากน้องๆทีมงานนะคะ สี่โชว์นะคะเพราะว่าเรามีโชว์ทั้งหมดแปดโชว์เราจะโชว์ก่อนสี่โชว์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อจากนี้เลยนะคะน้องๆเตรียมตัวเลยนะคะ
standby นะจ๊ะ
เลยนะ
ฮอต
จ้า
ใจบ่ดีเว้ย
เป็นยังก็ว่าใจบ่ดีเด้เด้
แม่ยุ่ยบอกว่าสี่โชว์
สโลแกนอะไรพี่สโลแกน
เอาสโลแกนบ้านฮักแพรวพาพร้อมกันนะคะ สวยแซ่บใจดีเย้
อันนี้เขากินขวดไหน
ยอมแล้วค่ะเชื่อค่ะพี่หมวยใหญ่สุดค่ะ
ใจดีหีใหญ่นะคะ แล้วก็เถิมแก่ด้วย
พี่พงษ์พี่พงษ์ฮอตขอโต๊ะอีกหน่อยครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยวเราไปซุ้ม
ซุ้มสุดท้ายนะคะซุ้มน้องน้องซันนะคะประสุมบ้านคู่ด้วยนะคะ
ไม่เมาไม่กลับนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นบ้านคู่นะคะซันแพรวพราว
ไม่อยู่ไหนคะพี่ที่ก่อนไปใส่นี่
อยู่นี่ค่ะ
ค่ะ
คุ้มเชิงอยู่ค่ะ
เอ้ยเนาะ
เราเทคแคร์
กลางโต๊ะให้แขกอยู่ค่ะ
ครับผม
มามาอย่าถิ่มแม่ไปผู้เดียว
อะไรนะครับ
แม่รู้สึกเหงา
ถามเมียเธอดูเสีย
อยากใกล้ๆยุดแต่ว่าไม่มันบ่ค่อยจัก
อ๋อได้ครับได้ครับ
พุตเตอร์พุตเตอร์พุตเตอร์ขอปฏิทินมา spoil หน่อยค่ะ
อ่า
แล้ววันนี้เราจะมีเล่นเกมนะคะแล้วก็ถ้าใครชนะคุณจะได้ปฏิทินไปประมาณสี่รางวัล
โอ้
มีแค่สี่ชิ้นเท่านั้นนะคะ
แม่มาก่อนแม่นบ่นี่ ปฏิทินมาก่อนเลยใช่ไหม
มาก่อน
คือต้องบอกว่า
โชคดีมากเลยนะนี่
มามาครับ
ขอบโอ้รับค่ะรับค่ะอ่ะป้อนค่ะปฏิป้อน
ขอบคุณนะครับเดี๋ยววางก่อนแป๊บเอาถือไว้ อ่ะถ่ายรูปก่อนนะครับกล้องไหนครับ
จะป้อน
เอาตรงๆนะจริงๆแล้วผมก็ไม่คิดว่าบ้านคู่จะเกิดขึ้นด้วยด้วยด้วยความรู้สึกที่ผมคิดไว้แต่ผมรู้สึกว่าการที่เราตั้งใจทำอะไรแล้วสิ่งตรงนี้เกิดขึ้นมาแล้วบางท่านเนี่ย เขาต้องการความสุขจากจากเรารอยยิ้มจากเราเรามีหน้าที่ที่โฟกัสแต่ความสุขและมอบความสุขให้กับทุกคนผมจะคุยกับนางเอกตลอดเวลาว่า จริงๆแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมกับดราม่าและสิ่งดีๆพร้อมๆกันแต่พอมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีพี่คนหนึ่งป่วย และอีกหลาย ๆ คนที่บอกว่าเขาเข้ามาแล้วเขามีความสุขเขาเครียดกับงานแล้วก็มีความสุขกลับไปเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจำเป็นโฟกัสแค่คนที่รักเราดีกว่า แล้วเราเดินต่อด้วยความมั่นคงมั่นคงโดยที่มอบความสุขกับทุก ๆ คน แล้วก็วันนี้บางท่านไม่ได้มาในบ้านคู่ก็ยังซื้อตั๋วเข้ามาดูในไลฟ์สด
ค่ะ
บางท่านก็มาบางท่านเป็นบ้านหลังเดี่ยวของแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
แล้วก็น้องโตเกียวนาริตะ แต่ก็ยังไม่ตาซันด้วยก็ขอบคุณมาก แต่วันนี้ขอบคุณบ้านคู่จริง ๆ นะครับ ไม่ได้มาแต่ก็มีมา support ทีมงานแล้วก็เป็นบ้านคู่เกิดขึ้นนะครับ
ใช
รัก่ทุกคนครับ สิ่งเดียวที่มีมอบให้คือความสุขแล้วก็ความพัฒนาสิ่งดีๆ เพิ่มเติมขึ้นไปครับ ผมขอบคุณครับ
เพราะว่า F
พระเอกกดดันนะในเหงื่อ
เนาะ
ขอบคุณครับ
เออ
เช็ดให้น้องค่ะ
ขอบคุณจ้ะ เดี๋ยวถ้าใครไม่ไม่อิ่มไปกินตำข้าวโพดผมได้นะครับ กินคนละคำพอนะแต่แยกเข้าห้องน้ำ <laughs> น้องเบนมองหาใครอ่ะ
โอเค
เพื่อ
ขอบคุณบ้านคู่นะค
ซีน
ขอบคุณครับ
ะ